สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะสอนใช้งาน Google Meet ค่ะ วิธีการใช้งาน Google Meet ทำได้โดยการเข้าไปที่แอป Google Meet ค่ะ เลือกที่เมนูแอป Google เลือกที่ Google Meet ค่ะ ที่ Google Meet เราสามารถสร้างการประชุมใหม่หรือเข้าร่วมการประชุมได้ค่ะ การสร้างการประชุมใหม่ทำได้โดยการเลือกที่การประชุมใหม่ค่ะ จะมีอยู่ สาม ทางเลือกด้วยกันค่ะ ทางเลือกแรกคือการสร้างการประชุมไว้ใช้ในภายหลัง ถ้าลองคลิกที่ลิงก์นะคะ ระบบจะสร้างลิงก์ Google Meet ให้ ซึ่งเราสามารถ Copy ลิงก์นี้แชร์ให้กับเพื่อนร่วมงานของเราได้ค่ะ และอย่าลืมเก็บบันทึกการประชุมนี้ไว้ใช้ในภายหลังตามเวลาที่นัดหมายกับเพื่อนด้วยค่ะ เพราะเมื่อถึงเวลานัดเราต้องเข้าประชุมผ่านลิงก์เดียวกันนี้ค่ะ ทุกๆ ครั้งที่เลือกการประชุมใหม่และเลือกสร้างการประชุมไว้ภายหลัง ระบบจะสร้างลิงก์ใหม่ให้ทุกครั้งเลยนะคะ นอกจากการสร้างการประชุมไว้ภายหลังแล้ว ถ้าเรารู้กำหนดวันเวลาที่ชัดเจน ก็สามารถเลือกกำหนดเวลาการประชุมใน Google ปฏิทินได้เลยค่ะ ตั้งชื่อการประชุมใน Google ปฏิทิน เมื่อถึงเวลาประชุมกดเข้าร่วม Meet ได้เลยค่ะ และสุดท้ายการเริ่มประชุมทันทีค่ะ นอกจากการสร้างการประชุมใหม่เองแล้ว เรายังสามารถใส่รหัสการประชุมเพื่อเข้าร่วมการประชุมอื่นได้อีกด้วย เพียงแค่ใส่รหัสการประชุม และกดเข้าร่วมค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะมาอยู่หน้ารอประชุมแล้วค่ะ เมื่อต้องการเข้าร่วมสามารถกดเข้าร่วมได้ทันทีเลยค่ะ สามารถแชร์ข้อมูลการเข้าร่วม เชิญผู้เข้าร่วมประชุมเพิ่มเติมได้ โดย Copy Link หรือส่งลิงก์การประชุมนี้ให้เพื่อนร่วมงานได้เลยนะคะ นอกจากนี้วิธีการแชร์หน้าจอสกรีนทำได้โดยการเลือกที่นำเสนอทันทีตรงนี้ค่ะ สัญลักษณ์นี้คือการแชร์หน้าจอค่ะ จะมีให้เลือกแชร์แท็บ แชร์ทั้งหน้าต่าง หรือแชร์ทั้งหน้าจอนะคะ ในที่นี้จะลองแชร์ทั้งหน้าจอให้ดูนะคะ แชร์ทั้งหน้าจอเลย วิธีการนี้จะเป็นการแชร์หน้าจอของเราให้กับเพื่อนร่วมงานได้เห็นนั่นเองค่ะ เมื่อต้องการหยุดแชร์หน้าจอ เลือกที่ Stop Sharing ค่ะ ก็จะเป็นการหยุดแชร์หน้าจอนะคะ เมื่อการประชุมเสร็จสิ้นแล้วต้องการออกจากการประชุม เพียงเลือกที่ปุ่มสีแดง ออกจากการโทรได้เลยค่ะ จบวิดีโอคอลนี้สำหรับทุกคนไหม เลือกจบการโทรได้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ วิธีการใช้งาน Google Meet ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงลองไปใช้งานกันดูนะคะ ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรเลย เพียงเข้าไปที่ meet dot google dot com ก็เข้าไปใช้งาน Google Meet ได้แล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ